สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำตำมะเขือ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซุปมะเขือ วิธีทำง่ายๆครับ ทานคู่กับไข่ต้มและผักสดอร่อยมากๆ เริ่มทำกันได้เลย ขั้นตอนแรกก็ให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางครับ ใส่พริกแดงจินดาลงไป สิบสอง เม็ด หอมแดง สิบ หัว กระเทียมจีน แปด กลีบ ตามด้วยน้ำเปล่าเล็กน้อยครับ แค่นี้พอ คนไปเรื่อยๆจนกว่าพริกหอมกระเทียมจะสุกนิ่ม การใส่น้ำเปล่าลงไปก็เป็นเทคนิคเลยนะครับ ที่ทำให้พริกหอมกระเทียมเนี่ยสุกไว ตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วด้วย แต่ว่าเดี๋ยวแจ็คจะผัดให้เขาติดเกรียมนิดๆ ตอนนี้พริกหอมกระเทียมก็สุกนิ่มแล้ว แล้วก็ติดเกรียมนิดๆจนมีกลิ่นหอม ให้เราปิดแก๊สได้เลย ทีนี้ก็ตั้งหม้อน้ำครับ เดี๋ยวแจ็คจะต้มมะเขือ รอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ พอน้ำเดือดก็นำมะเขือเปราะลงไปต้มให้สุก แจ็คใช้ทั้งหมดเจ็ดลูกครับวันนี้ พอมะเขือสุกนิ่มแล้วก็ปิดแก๊สครับ ตักขึ้นได้เลย ทีนี้ก็มาตำได้เลยครับ ใส่พริกหอมกระเทียมที่เราคั่วไว้ลงไป โขลกได้เลย โขลกแค่นี้ก็พอแล้วครับ ทีนี้ก็ใส่มะเขือต้มลงไป โขลกต่อครับ พอเข้ากันแบบนี้ก็ปรุงรสได้เลยครับ น้ำปลาครับ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้าสองช้อนโต๊ะครึ่ง ผงชูรสใส่เล็กน้อยครับ <laughs> เล็กน้อยนะ แล้วก็บดบดบี้บี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน อื้อหือกลิ่นหอมนัว ขั้นตอนนี้นะครับ ลองชิมเอารสชาติที่ชอบได้ อ่ะ พอเข้ากันดีแล้ว ขอชิมรสชาตินิดนึง ช้อนยังไม่ได้ใช้นะ จ้วงเลย อือหือ แซ่บ แค่ได้น้ำปลาร้านี่ก็อร่อยละ ไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วครับ แค่นี้พอ แล้วก็ต้นหอมผักชีครับ ซอยนะ ใส่ตามชอบ มากน้อยนะครับ อือหือ หอม อร่อยมาก <laughs> ทำง่ายๆนะครับ เมนูนี้ โอ้โห ทานกับไข่ต้มนะ ใครจะใส่เนื้อปลากระป๋องเนื้อปลาทูก็ได้นะครับ วันนี้ลดคอร์ส เมนูประหยัด ไม่ใส่ครับ ใส่แค่มะเขือเรือ <laughs> โอเค เสร็จเรียบร้อย นี่ครับ ใส่ถ้วยมาเต็มถ้วยเลย ดูหน้าตา น่าทานมากๆ กลิ่นนี่หอมมากๆครับ นี่ รสชาติก็อร่อย โรยต้นหอมผักชีเพิ่มครับด้านบน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทานคู่กับไข่ต้มและผักตามชอบได้เลยนี่ครับ ไปอีกคำหนึ่ง ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับทำง่ายรสชาติอร่อยวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ